I buy it, use it, break it, fix it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, view it, code it, jump and lock it, surf it, scroll it.
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็แฟนๆ Hunter x Hunter ทุกท่านเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ Hunter x Hunter สะเทือนโลกอินเทอร์เน็ตในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ หลังจากที่เรา react กันไปอย่างดุเดือดเมื่อ สาม วันก่อนนะครับ ตอนนั้นเราได้พูดถึงข่าวการกลับมาของ Hunter x Hunter นะครับ พูดกันด้วยความตื่นเต้น เพราะว่าอาจารย์โยชิฮิโร่โทงาชินะครับ แกมาสมัคร Twitter แล้วก็เปิดบัญชี ไอ ดี เหมือนบอททำให้หลายๆคนเนี่ยฮือฮาปนสับสนและระแวงกันไปเป็นแถบๆ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีบรรดานักเขียนหลายๆท่านได้มาติดตาม หรือแม้แต่บัญชีอย่างเป็นทางการของการ์ตูนเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็มาติดตามเช่นกัน และก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าบัญชี Twitter อันนั้นเนี่ยเป็นบัญชีของอาจารย์โทงาชิตัวจริงนะครับ โดยจุดประสงค์ของการเปิด Twitter ของอาจารย์แกก็มีเขียนบอกเอาไว้นะครับว่าตัวจริงโว้ยเอาไว้ลงให้ดูว่าต้นฉบับถึงไหนแล้วนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นนะครับในแวดวง Hunter x Hunter นะครับเราก็ได้เห็นคุณฮังเมกุมินะครับเจ้าของเสียงพากย์กอนใน Hunter x Hunter ฉบับอนิเมะแกก็ได้ทวิตภาพกอนกำลังน้ำตาไหลอยู่นะครับน่าจะด้วยความดีใจนั่นแหละ หรือแม้แต่คุณอิเซะมาริยะนะครับเจ้าของเสียงพากย์คิรัวเองเนี่ยก็ทวิตภาพคิรัวกำลังน้ำตาไหลแดกๆนะครับอาจจะด้วยความปลื้มปิตินั่นแหละหรือจริงๆแล้วทั้งคู่นี่คือเสียใจนะครับว่า <laughs> ต่อให้ Hunter จะกลับมาแล้วก็มีอนิเมะจริงพวกฉันก็ไม่ได้พากย์อยู่ดีเพราะภาคทวีปมืดนี่แม่งไม่มีกอนกับคิรัวบ้าเอ๋ยล้อเล่นครับ เขาดีใจกันนั่นแหละเพราะเป็นการ์ตูนที่พวกเขารักมากๆดูจากบทสัมภาษณ์ในตอนสิบปีอนิเมะ Hunter x Hunter ตอนนั้นก็รู้แล้วว่าพวกเขารักการ์ตูนเรื่องนี้มากแค่ไหนนะครับการได้เห็น Hunter x Hunter กลับมามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอีกครั้งเนี่ยก็ดีใจนะครับซึ่งต่อจากโพสต์นั้นผ่านไปวันหนึ่งนะครับคุณอิเซะก็ทวิตภาพนี้นะครับ มีเนื้อหาใจความว่าโอ้แม่เจ้า วันชื่นคืนสุขฉันเองก็ตื่นเต้นนะที่ได้เห็นจำนวนผู้ติดตามของเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แอบกังวลเหมือนกันว่าแม่งจะเป็นบัญชีปลอมหรือเปล่าวะ ดังนั้นฉันก็เลยเอาภาพนี้มาเตรียมเอาไว้เผื่อจะได้ใช้แต่ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่านั่นคืออาจารย์โทงาชิตัวจริงก็ยิ่งดีใจเลยที่ไม่ได้เอาภาพนี้มาใช้ <laughs> ฮ่า ในภาพนี้นะครับมาจาก Hunter x Hunter มังงะเล่มเจ็ดช่วงหอประลองกลางหาวตอนที่คิรัวเนี่ยไปขู่ซาดาโซนะครับแล้วก็บอกว่าอย่าสะเอะโผล่หน้าโสโครกของแกมาให้เราเห็นอีกเป็นครั้งที่สองสัญญามาซะแหม่ keep character ดีจริงมาโหดเลยแต่ก็นั่นแหละครับ ในช่วงนั้นเนี่ยหลายๆคนยังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยนั่นใช่บัญชีของตัวจริงไหมจนกระทั่งความจริงปรากฏว่าเออตัวจริงจริงๆด้วยว่ะนะฮะคนก็แห่กันมาติดตามกันมากขึ้นมากขึ้นไปอีก ทำให้ Twitter ของอาจารย์โทงาชินะครับที่เพิ่งเปิดไม่ถึงวันเนี่ยก็มีคนติดตามทะลุล้านอย่างรวดเร็วแล้วก็ล่าสุดณวันที่ทำคลิปนี้นะครับก็คือ แกเปิด Twitter ได้ สาม วัน ก็กลายเป็นนักเขียนการ์ตูนญี่ปุ่นหรือมังงะคะที่มียอดผู้ติดตามสูงที่สุดบน Twitter นะครับแซงหน้าอาจารย์ท่านอื่นๆไปในเวลาอันรวดเร็วด้วยยอดฟอล สองจุดสอง ล้านนะครับและก็น่าจะไม่จบง่ายๆแค่นี้ โดยอันดับถัดจากอาจารย์โทงาชิเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์โฮริโคชิโคเฮนะครับเจ้าของผลงาน My Hero Academia นะครับที่แกเอาไว้ลงพวกภาพร่างสวยๆของแกนะครับกับยอด สองจุดหนึ่ง ล้าน แล้วก็อาจารย์ฮิโรมาชิมะนะครับเจ้าของ Fairy Tail กับ Eden Zero นะครับด้วยยอด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านทำให้ดูท่าว่าสิ้นปีถ้าไม่มีใครที่มาแรงกว่านี้นี่อาจารย์โทงาชิแกน่าจะได้รางวัลขวัญใจโซเชียลรางวัลนู่นนี่ที่คนญี่ปุ่นเขามีการมอบให้นะฮะซึ่งสิ่งนี้นะครับเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์สะเทือนวงการจริงๆว่าแฟนการ์ตูนนี่เขาเฝ้ารอคอย Hunter x Hunter มากแค่ไหนซึ่งอันนี้เห็นมีหลายความเห็นผ่านตามานะครับที่ล่ำลือกันประมาณว่าขนาดอาจารย์โทงาชิมาเปิด Twitter นี่ยังขนาดนี้และถ้าอาจารย์โอดะแห่ง One Piece นี่แกเล่น Twitter ล่ะจะขนาดไหนก็ต้องบอกว่าความเห็นส่วนตัวของผมนะครับในฐานะแฟน One Piece ผมคิดว่าอ่าคือใช่ครับอาจารย์โอดะแกไม่เล่นโซเชียลย้ำนะครับว่าแกไม่เล่นโซเชียลนะครับไอ้พวกเพจ Facebook ที่ชื่อเออิจิโรโอดะที่เป็นแบบเด็กที่ไหนไม่รู้แม่งเอามาตั้งแล้วก็เอาพวกภาพ fan art หรือภาพการ์ตูนเถื่อนมาลงรัวๆคนยังเสือกไปกดไลค์กันเพียบเลยนั่นก็น่าปวดหัวพอแล้วแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าแกไม่เล่นโซเชียลแต่ ถ้าแกมาเล่น Twitter จริงๆเนี่ย คนติดตามก็คงไม่ขนาดอาจารย์โทงาชิหรอกครับเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยที่คนให้ความสนใจขนาดนี้ก็คือ Hunter x Hunter เนี่ยแม่งหายไปนานมากคนที่ไปติดตามจำนวนล้นหลามส่วนใหญ่ก็เลยไปติดตามกันเพื่อดูว่าถึงไหนแล้ววะ กับจะกลับมาตีพิมพ์เมื่อไหร่วันหน้านั่นแหละครับซึ่งทางด้านการ์ตูน One Piece เองนี่ก็มี Twitter อย่างเป็นทางการอยู่แล้วด้วยนะครับโดยกองบก.หรือทีมสตาฟของ One Piece เนี่ยจะเอาไว้ลงโฆษณาโปรโมทสินค้าแล้วก็มีการลงข่าวสารนู่นนี่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับเจอหน้ากันอยู่ทุกวันความน่าสนใจน่าจะต่างกันอยู่แล้วนะครับเปรียบเสมือนว่าถ้าการ์ตูนเรื่องนั้นๆคือเพื่อนเราเนี่ย Hunter x Hunter นะครับเรียกว่าการที่ไม่ได้เจอเพื่อนเก่าที่หายไปหลายปีจนเราอาจจะนึกว่ามันตายไปแล้วนะครับจู่ๆเขาปรากฏตัวขึ้นมาว่าเฮ้ย เขากลับมาอีกครั้งพร้อมกับมีการทวิตภาพว่าตอนนี้ฉันกำลังซักกางเกงในอยู่แล้วแบบเฮ้ยเราก็ตกใจวันต่อมานี่ก็โพสต์ว่าตอนนี้ฉันตากกางเกงในแล้วนะเฮ้ยเราก็ตกใจวันต่อมาคือโพสต์ว่ากางเกงในแห้งแล้วว่าพักพวกอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่น่าตกใจน่ายินดีและก็น่าคิดถึงบนทวินหามากๆคนก็เลยพากันไปติดตามกันอย่างเนืองแน่นนะครับซึ่งล่าสุดนี่พอเห็นการอัปเดตงานของแกแล้ว ไอ้ที่เราเคยคุยคุยกันเมื่อไม่กี่วันก่อนว่าไอ้เลขหกเนี่ยมันจะเป็นแบบหกตอนหรือเปล่าหรือหกหน้าอ๋อสุดท้ายแล้วมันคือหน้าหกนั่นเองนะครับเพราะว่าวันต่อๆมาเนี่ยแกก็จะโพสต์ภาพแบบแนวๆว่าอ่ะดูอย่างอันนี้นะ วันที่ยี่สิบสี่พฤษภานะครับแกโพสต์บอกว่าเหลืออีกสี่ตอนและแกก็ลงภาพนี้เป็น เลขหกนะครับพวกเราก็เลยคาดเดากันว่าอ๋ออาจจะเขียนได้หกตอนแล้วหรือเปล่าแล้วก็รวมกับอีกสี่ตอนก็จะเป็นแบบสิบตอนแล้วค่อยตีพิมพ์แบบเหมือนรอบที่ผ่านๆมาตอนนู้นเอ๊ะตกลงไอ้เหลืออีกสี่ตอนนี้แกจะเขียนกี่ตอนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้ได้หน้าหก วันต่อไปนะครับวันต่อมาวันที่ยี่สิบห้านี่นะครับไอ้เส้นยึกยือยึกยือนั่นกลายเป็นต้นไม้แล้วนะครับอ่ะ ก็น่าจะ เสร็จภาพนี้ไปแล้วล่ะ <laughs> วันต่อมานะครับวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคมหน้าเจ็ดมาแล้วนะกำลังวาดอยู่แล้วมี Hunter x Hunter ให้เห็นเลยว่านี่เป็นต้นฉบับนะครับ แล้ว <laughs> วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหน้าแปดมาแล้วโอเคก็เป็นภาพล่างด็อกแดกนะครับแล้ววันที่ยี่สิบแปดนี้เองนะครับหน้าเก้าก็มาเฉลี่ยได้วันละหนึ่งหน้านะอันนี้เป็นเงานิ้วแกกับมือถือน่าจะใช้มือถือถ่ายนะถ่ายแบบขอบๆให้เห็นว่าเออกำลังทำงานอยู่ เฉลี่ย speed อยู่ที่ <laughs> หน้าละวันนะครับเออกับการ์ตูนรายสัปดาห์ที่ หนึ่งสัปดาห์นะครับการ์ตูนหนึ่งตอนคือสิบเก้าหน้าคุณจะต้องปั่นให้ได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะลงรายสัปดาห์นี่เราไม่มีทางได้เห็น Hunter กลับมาลงรายสัปดาห์อย่างต่อเนื่องอีกตลอดชีวิตแล้วแน่นอนแต่ว่าเราน่าจะยังได้อ่านกันจนจบนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็มาทีละหลายๆตอนคือให้แกค่อยๆทยอยเขียนทยอยเขียนจนเสร็จเป็นจำนวนตอนแบบว่าเรียงกันประมาณนึงแล้วก็ค่อยมาตีพิมพ์ในระหว่างนั้นแกก็จะได้พักไปด้วยแล้วก็ค่อยๆวาดไปทีละนิดทีละหน่อยเออจนจบนะครับซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าจะกลับมาตีพิมพ์ได้อีกกี่ตอนนะครับแต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสี่ตอนแน่นอนเพราะแกอุตส่าห์โพสต์ไว้ซะขนาดนั้นส่วนถ้าเกิดทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมดเก้าหน้าและหายไปเกือบเกือบสี่ปีได้อยู่เก้าหน้ากระดาษจริงๆก็เกินไป <laughs> เออไม่น่าจะใช่แกน่าจะเขียนได้หลายตอนแล้วแล้วก็คือเหลืออีกสี่ตอนอย่างที่แกบอกหรือถ้ามองโลกในแง่ร้ายจริงๆคือไอ้ที่แกบอกเหลืออีกสี่ตอนนั่นคือแกจะกลับมาตีพิมพ์อีกแค่สี่ตอนนั่นแหละไอ้ที่บอกสี่ตอนนี่คือกูเพิ่งเริ่มเขียนตอนนี้กูได้เก้าหน้าแล้ว ส่วนจะกลับมาตอนไหนก็ยังไม่มีกำหนดนะครับและแน่นอนว่าไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้แล้วล่ะ ส่วนเรื่องที่ว่าอาจารย์แกจะหายไปอีกไหมนี่ชัวร์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายแน่นอนอยู่แล้วแต่อาจจะหายไปไม่นานมากนะครับอีกอย่างแกก็มีพื้นที่สำหรับอัปเดตต้นฉบับของแกให้ชาวโลกรู้แล้วว่ากูยังอยู่อะไรแบบนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาประจวบเหมาะกับที่ปีนี้นะครับมีกระแสโปรโมท Hunter x Hunter มากมายเลยทั้งสินค้าของสะสมงานอีเวนต์แล้วก็วิดีโอเกมอะไรพวกนี้ก็เหมาะมากๆนะครับที่ Hunter x Hunter เนี่ยจะกลับมาภายในปีนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินปีนี้นี่แหละ ส่วนพี่คนที่ต่อยลมกันวันละพันครั้งที่คนบนโลกอินเทอร์เน็ตพากันพูดถึงกันกว่าสิบล้านครั้งแต่คนที่เข้าไปดูแกต่อยลมด้วยหมัดแห่งความขอบคุณจริงๆมีหลักพันจนแกเลิกต่อยไปพักหนึ่งและแกก็กลับมาต่อยเป็นช่วงๆแต่ไม่ได้ต่อยทุกวันแล้วอะไรเงี้ย พอได้ข่าวว่า Hunter x Hunter จะกลับมานี่ก็ทำให้ยอดวิวคลิปต่อยลมในช่องแกพุ่งทะลุเป็นหลักแสน ไปถึงหลายแสนนะครับทำให้แกก็มีกำลังใจต่อยหนักกว่าเดิมนะครับล่าสุดนี้เพิ่งปล่อยคลิปต่อยลม หนึ่งหมื่น ครั้งในวันเดียวกันไปนะครับกำลังใจล้นหลามยอดวิวล้นเหลือเดี๋ยวพอ Hunter x Hunter กลับมาตีพิมพ์แล้วเนี่ย แกก็จะเลิกต่อยตามที่แกว่าใช่ไหมสงสัยพี่แกคงไปลงงานแข่งศิลปะการต่อสู้ไม่ก็ไปถล่มสำนักโชว์ซะหน่อยนะครับพอฝึกมาขนาดนั้นซึ่งนั่นก็เป็นข่าวอัปเดตสำหรับแวดวง Hunter x Hunter ช่วงนี้นะครับไว้มีอะไรเพิ่มเติมอีกทีละเยอะๆแบบมาเป็นละลอกละลอกนี่เราก็จะรวบรวมมาทำคลิปเมาส์มอยกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบข่าวสั้นลงแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่จนถึงจุดๆนี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามการกดไลค์หรือกดแชร์หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยบนคลิปวิดีโอนี่นอกจากจะเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากแล้วเนี่ยยังช่วยให้ผู้คนมองเห็นคลิปเราได้อีกด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสุดท้ายนี้ฝันดีนะครับ อ๋อเห็นมีชาวเน็ตบ้านเราชอบแซวกันว่าโอ้เพราะท่านชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมหรือเปล่า Hunter x Hunter ก็เลยกลับมาอีกครั้งแหมโยงไปได้ แต่ก็แง่ละครับก็ท่านชัชชาติแกไปโผล่ใน Hunter x Hunter ซะขนาดนั้นมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว ล้อเล่นล้อเล่นครับ